สายรถกระบะคอกซิ่ง ยิ่งใส่ยิ่งรวยที่ควรฮู้ รถคอกแบบไหน ที่จะเหมาะกับการใช้งานของเฮา คลิปนี้ผมไก่ทรงวุฒิจะมือคำแนะนำครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถคอกซิ่งนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งรวยแบบที่หนึ่งนะครับ อ่า จะเป็นสแตนเลสชิ้นงานอย่างดีนะครับ ทนทานแข็งแรงครับผมคอกตัวนี้นะครับ ความสูงนะครับ จะวัดจากระยะขอบนะครับ ฝาไอขอบกระบะนะครับ จนถึงตัวหัวเก๋งจะอยู่ตีสี่สิบห้าเซนนะครับผม จะเหมาะสมในเรื่องของการใช้งานก็คือการบรรทุกของน้ำหนักเยอะๆนะครับ แต่ชิ้นงานน้อยนะครับ เหมาะสำหรับที่ว่าขนของได้ง่ายสะดวกสบายนะครับผมครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถคอกอีกแบบหนึ่งนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งรวยจะเป็นคอกเขาห้องว่าคอกสูงสูงนะครับนะครับ วัดจากระยะจากขอบกระบะนะครับ จนถึงตัวคอกบนสูงสุดนะครับ จะอยู่ตีหนึ่งร้อยสามสิบเซนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนแล้วแต่นะครับลูกค้าที่มีความประสงค์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ รถคอกแบบนี้จะเหมาะสมในเรื่องของการใช้งานคือการบรรทุกของนะครับ เยอะๆนะครับ อย่างเช่นพืชผลการเกษตรนะครับ ที่ใจ บรรทุกไปได้หลายเที่ยวหนึ่งได้หลายๆนะครับ จะเซฟในเรื่องของค่าขนส่งได้มากขึ้นนะครับ
ครับ ผมชื่อนายเสริมเหมืองอุ่นครับ อยู่บ้านรองฟองครับ มีอาชีพค้าขายแล้วทำครัวเหล็กแบบอุตสาหกรรมส่งออก ทั่วประเทศเลยครับ ประทับใจที่ผมใช้รถโตโยต้าเนี่ยเพราะมันแข็งแกร่งดีครับ ขึ้นดอยไม่มีปัญหาครับ บรรทุกได้เต็มคันนี่ขึ้นดอยนี่น้ำหนาวขึ้น จังหวัดตากอะไรนี่ไม่มีปัญหาเลยครับ แข็งแกร่งสุดทนทานนะครับ ของเอาไปส่งเดือนไปประมาณสองครั้งสามครั้งครับ นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับใช้ รถโตโยต้านะครับเพราะมันคุณภาพดีครับ แข็งแรงดีครับ ครับ ยังไงไงก็สอเสริมทรัพย์ก็ขอฝากทางร้านด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด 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 เก้า หก นะครับ มีสินค้าทุกอย่างครับ เป็นมีดพร้าจอบเสียมครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจรถกระบะคอกซิ่งแบบนี้ ยิ่งใส่ยิ่งรวย ติดต่อผมได้ไก่ทรงวุฒิโทรเบอร์นี่หรือจะเป็น add ไลน์เบอร์นี่แพร่รถตระกูลขายโตโยต้าซื้อโตโยต้าต้องมาตีโตโยต้าแพร่รถตระกูล